ขอเจริญพรนะโยมนะ เช้าวันนี้ก็เป็นเช้าของวันที่สองมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงของการเข้าอยู่กรรมฐานอุกฤษปิดวาจา อย่าลืมสัญญาใจ ที่เราจะต้องมี จะต้องระลึกไว้เสมอ ว่า การงานของใจก็คือการเจริญสติปัฏฐาน จะเรียกว่าภาวนา จะเรียกว่าทำ กรรมฐานภาวนา จิตตภาวนา หรือการปฏิบัติธรรมอะไรก็แล้วแต่ แต่ทั้งหมดมันก็หมายถึง การงานของใจที่เป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์อันเกิดขึ้นจากความโง่ความหลง ความอยากความยึดในสังขารรูปนามนี้เอง เนี่ยทำอย่างไร จิตวิญญาณถึงจะว่างจากกิเลส ไม่มีกิเลสความโลภโกรธหลงมาครองใจ ให้เหลือแต่ธาตุเหลือแต่ธรรมวิมุตติธาตุวิมุตติธรรมธรรมที่บริสุทธิ์วิมุตติหลุดพ้นจากตัวตน ไม่เป็นอะไร ให้มีกิเลสมาปรุงแต่งให้เป็นตัวเป็นตนน่ะทำอย่างไร ในแต่ละขณะขณะเนี่ย จะไม่มีเรื่องของเรา มายินดี หรือมายินร้ายกับสิ่งที่ปรากฏทางอายตนะ คือทางตาทางหูจมูกลิ้นกายใจจะหมดความยินดีและยินร้ายได้ ทางหนึ่งคือทางสัตว์โลก ทางหนึ่งคือทางพระนิพพาน มันมีอยู่สองเส้นทางนี้แหละ ก่อนอื่นนั้นเราจะต้องฟังให้เข้าใจและยอมรับให้ได้ ว่าเรา เดินทางสัตว์โลกนะคือเป็นสัตว์โลก แล้วก็กำลังเดินทางสัตว์โลกอยู่ ต้องยอมรับ ให้ได้ นะคือต้องเข้าใจเรื่องนี้ให้ได้ และก็ยอมรับความเป็นจริง ทีนี้ ความเป็นสัตว์โลกเนี่ยที่มีอยู่นี้ ถ้าได้มันได้เห็นตามความเป็นจริงมันก็จะเกิดความเบื่อหน่ายไม่อยากเป็นสัตว์โลกแล้ว เมื่อไม่อยากเป็นสัตว์โลก ก็จะเดินทาง พระนิพพาน การเดินทางพระนิพพานจะทำให้ความเป็นสัตว์โลก นี้ค่อยๆเลือนลางหายไป นะค่อยๆจืดจางเลือนลางลบเลือน หรือน้อยลง นะเล็กลง สลายไปเรื่อยๆจนกระทั่งไม่เหลือเลย ทั้งหมดนั้นเป็นเรื่องของเราผู้เป็นสัตว์โลกณ ณ ตอนนี้ว่าจะเดินทางสัตว์โลกต่อไป หาเรื่องทำกรรมสร้างเวรต่อไปเป็นทุกข์ต่อไป หรือจะเลือก นะเป็นสัตว์โลกก็จริงอ่ะจะจะเลือกละลายความเป็นสัตว์โลก ด้วยการเดินทางพระนิพพาน ทางนี้เป็นทาง ฝึกจิตว่าง ละลายความเป็นตัวตน ความเป็นเราที่มีในรูปนามนี้ อาศัยกิเลสความโง่ความหลงนี่แหละมันสร้างเราขึ้นมา ทุกขณะขณะไป จึงมาใช้ คำสอนของพระพุทธเจ้า ช่วยกระตุ้นให้เรานั้นได้ตื่นมารู้แจ้งต่อความเป็นจริง ความจริงคือทุกข์ที่มีอยู่เนี่ยก็เพราะยังเป็นสัตว์โลกอยู่ใช่ไหม ทุกข์มีอยู่ทุกขณะขณะเลยนะ อ๋อก็เพราะว่ามันเป็นสัตว์โลกกำลังมุ่งหน้าไปหาเหยื่อ เนี่ยสัตว์โลกประกอบด้วย ความโง่หลงมายึดมั่นรูปนามว่าเป็นเรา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  แล้วก็กำลังแสวงหาเหยื่อคือหาเรื่องหาเรื่องทำกรรมหาเรื่อง ทำกรรมคือการหาเรื่องหาเรื่องคือการทำกรรมเห็น ความจริงอย่างนี้ จึงรับวิบากกรรม ไปเรื่อยๆทุกขณะขณะเหมือนมีเราต้องสุขต้องทุกข์ต้องสุขต้องทุกข์ไปกับเรื่องที่เราเป็นผู้หา ทุกขณะเนี่ยนะความเป็นเราจะมุ่งไปหาเรื่องหาเรื่องก็คือไปจับเหยื่อนั่นเอง ไปจับเหยื่อไปคว้าไอ้นั่นคว้าไอ้นี่ยึดไอ้นั่นยึดไอ้นี่ฉวยมา เสพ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 เข้าไป จึงมีรสชาติเป็นวิบากของการปฏิบัติการ เห็นไหมในความเป็นเรามุ่งไปหารูปนั้นหาเสียงหากลิ่นหารสหาอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นตัวเป็นตนเป็นของคู่ หาแต่เรื่องเนี่ยเออความเป็นสัตว์โลกนั้นเป็นอย่างนี้เนี่ยหาแต่เรื่อง อืม เสพอยู่นั่นแหละเสพทุกอย่างที่ขวางหน้า เสพคำว่าคนนะคำว่าสัตว์สิ่งของ ทุกอย่างจริงๆไม่มีข้อยกเว้นนะมันเสพตลอดเนี่ย หาแต่เรื่อง มุ่งไปเรื่อยๆดูดีๆดูที่ขณะนี้ วิบากจึงทำให้เป็นทุกข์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  มากน้อยมากน้อยทนได้ง่ายทนได้ยากเกิดดับเกิดดับนี่เรื่องจริงทั้งนั้นอยู่ที่ขณะอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับใคร ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันเลือกได้นะจะเป็นสัตว์โลก ที่ท่องเที่ยวไปทำกรรมสร้างเวรไปหาเหยื่อไปแล้วก็เป็นทุกข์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 ไปทุกขณะขณะ จนวันตาย จริงๆก็มันตายมาไม่รู้กี่ภพกี่ชาติแล้ว ชาตินี้ก็เอามันจนวันตายเหมือนกันชาติหน้าค่อยไปเกิดเป็นหมาก็แล้วกัน หรือเกิดเป็นคนกระจอก อย่างที่เห็นเห็นเนี่ยเราก็เห็นกันอยู่ ในโลกนี้จะเห็นสัตว์เดรัจฉานฝูงหมาฝูงแมวไก่กา ช้างม้าวัวควายเราก็เห็น หรือเห็นคนด้วยกันเนี่ยเห็นคนกระจอกนะคนกระจอกเป็นยังไงคนกระจอก นะกระจอกคือแย่นะ แย่เช่นสุขภาพไม่ดีเจ็บป่วยสติปัญญาไม่ดีโง่เขลา นี่เรียกว่ากระจอกเห็นไหม สติปัญญาไม่มี สุขภาพไม่ดี เป็นคนจนคนขอทาน นะคนที่อยู่อย่างอนาถา อดอดอยากอยากเห็นไหม เห็นใช่ไหมในโลกนี้มีจริงนะ คนเรียกว่าคนกระจอก พูดเหมือนดูถูกกันนี่แหละ แต่ไม่ใช่นะอันนี้เป็นประเด็นในทางธรรมต้องการอธิบายถึง การได้เกิดเป็นคนและมันกระจอก คำว่ากระจอกก็คือมันกระจอกงอกง่อยมันแย่มันดูไม่ดี มันไม่มีราคา อะไรอย่างเนี้ยจึงเรียกว่ากระจอกนะของกระจอก นะอะไรก็ก็ตามที่เรียกว่ากระจอกนะก็คือสิ่งนั้นไม่มีราคานั่นเอง คนบางคน ที่เราเห็นกันอยู่เกิดมาก็เป็นคนกระจอกทั้งโง่ทั้งจนทั้งเจ็บ แต่เราไม่ได้ไปพูดถึงว่าเป็นใครอะไรหรอกนะ พูดให้เห็นธรรมชาติ ที่มันแย่ๆจึงเรียกว่ากระจอกไง แล้วมันก็ ถูกสมมติให้เป็นคนนี่แหละมันก็เรื่องจริงนะมีคนประเภทนี้เรียกว่าคนกระจอกนี่แหละ คนกระจอก ซึ่งไม่มีใครอยากที่จะเป็นคนกระจอกหรอก ใช่ไหมไม่มีใครอยากเป็นคนกระจอก แต่ก็มีคนกระจอกเยอะ อย่างคนชั่วเนี่ยไม่มีใครอยากเป็นคนชั่วแต่คนชั่วก็มีเยอะ แต่ไม่มีใครอยากเจ็บไข้ได้ป่วยแต่คนเจ็บไข้ได้ป่วยก็มีเยอะ เอ่อไม่อยากโง่ แต่คนโง่ก็มีเยอะ เอ่อไม่อยากจนแต่คนจนก็มีเยอะอ่าจะว่าไง ไม่มีใครอยากเป็นอย่างนั้นแต่ธรรมชาติอย่างนั้นมันก็มีอยู่ ที่มันมีอยู่ก็เพราะว่ามันมีเหตุปัจจัย เห็นไหมว่าการเกิดมา เป็นคนนี้เนี่ยมันก็ยัง ได้ชื่อว่าเป็นสัตว์โลกเป็นทุกข์ เพราะว่าจะต้องรับวิบากกรรมที่เจ้าของทำไว้ ทุกขณะขณะไปอย่างนี้ ไม่จบไม่สิ้น เป็นเรื่องของเรานะเราแต่ละคนเนี่ย นะเป็นผู้ทำเองเป็นผลงานของเรา ที่เราแต่ละคนได้ สรรสร้างไว้โดยตัวของเราเองทั้งนั้นแหละไม่มีใครทำให้เราหรอก เราทำเอง กี่ภพกี่ชาติกี่กัปกี่กัลป์ นะก็เป็นผลงานของเรานี่แหละ นะ สัตว์ทุกชนิด จะเกิดเป็นหมานั่นก็เป็นผลงานที่มันทำตัวมันเอง จะเกิดเป็นคนกระจอกก็เป็นผลงานของเราเอง จะเกิดมาเป็นคนมั่งมีสีสุขก็เป็นผลงานของเราเอง วันนี้สิ่งที่เราเจออยู่เนี่ยนะความสุขความทุกข์ที่ได้รับอยู่ก็เป็นผลงานของเรานี่ ในแต่ละขณะขณะ ทุกคนกำลังเจออะไรอยู่ ทีนี้ความเป็นสัตว์โลกเนี่ย นะ มันต้องมีเรื่องอยู่แล้ว มีเราอยู่แล้วแล้วก็มีเรื่องกับทุกสิ่งที่ปรากฏอยู่ต่อหน้าต่อตา รวมทั้งการ เสพรสชาติ ของสิ่งที่ปรากฏ เพราะมันไม่ได้อยู่เฉยๆมันคว้ามาเสพมับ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  เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ แล้วก็ไปเรื่อยๆที่หลวงพ่อบอกว่าไม่ต้องไปนับว่าอีกกี่ภพกี่ชาติถึงจะหมด นับไม่ได้หรอก นะ นับไม่ได้ แต่ว่ามันหมดได้ไหมล่ะ หมดได้ถ้าเราเดินทางพระนิพพานจนกว่าจะถึงนิพพานเนี่ย แล้วเมื่อไหร่โยมจะถึงนิพพานเนี่ย เมื่อไหร่จะถึงนิพพานกัน ตอนนี้เดินทางสัตว์โลกอยู่ นะเดินทางสัตว์โลกอยู่ทุกขณะขณะขณะ แล้วทำยังไงจะถึงนิพพานกัน ลองพิจารณาดูสิ มีอย่างเดียวก็คือการทำกรรมฐานภาวนา ถ้าไม่ทำกรรมฐานภาวนาให้เกิดความรู้แจ้งกองสังขาร ว่าเนี่ย มันทำให้เป็นทุกข์เพราะมันมาหลงยึดมั่น เข้าไปในทางสัตว์โลกเนี่ย มันต้องเข้าใจความเป็นสัตว์โลกชัดเจนแล้วเกิดอาการเบื่อหน่ายคลายจาง จากความยึดมั่นถือมั่น ที่มันมีอยู่ รู้แจ้งกองสังขารเห็นกองรูปกองนาม เป็นของว่างเปล่าจากตัวตนเบื่อหน่ายเหลือเกินที่จะยึดมั่น รูปนามเป็นตัวตนคนสัตว์เราเขาต้องมีเรื่องนี้นะ เออต้องมีเรื่องนี้เรื่องความรู้ตามความเป็นจริงแล้วเกิดอาการเบื่อหน่ายคลายจาง ถ้ามันเบื่อหน่ายคลายจางได้ความเป็นสัตว์โลกก็จะลดลง จิตมันก็จะบริสุทธิ์ จิตคือธาตุรู้เนี่ยมันก็จะไม่มี ความวุ่นวาย รู้ว่าง รู้แล้วไม่มีเรื่อง รู้แบบไม่มีเราอะ รู้แบบไม่มีเรา รู้อยู่ แต่ไม่มีเรารู้ เห็นอยู่แต่ไม่มีเราเห็น ได้ยินอยู่แต่ไม่มีเราได้ยิน เนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างที่ปรากฏขึ้นทางอายตนะมีอยู่ครบ มีอยู่ครบเลยนะไม่ได้หายไปไหนแล้วไม่หลับด้วยยังทำกิจกรรมต่างๆมีการกินข้าวได้เป็นต้น แต่เราหายไป รู้แจ้ง รู้แจ้งแล้วจะเบื่อหน่ายการยึดมั่นมันยึดมั่นตาหูจมูกลิ้นกายใจ หรือรูปนามนี้ขันธ์ห้านี้ ปล่อยมันเลยปล่อยให้มันเป็นของมัน อยู่ที่ขณะนะหลวงพ่อเน้นการเจริญสติ เจริญสมาธิ ขาดไม่ได้นะสติสมาธิ ปัญญาจะต้องรวมหัวกัน อยู่ที่ขณะอย่างเดียวในแต่ละวันเนี่ยทำให้ได้เยอะๆนะ กินข้าวอิ่ม มีแรงแล้ว ก็ให้มาภาวนาจะนั่งสมาธิจะเดินจงกรมก็เอา นอนภาวนาก็ได้นั่งภาวนาก็ได้ เดินภาวนาก็ได้ นะนั่งนอนยืนเดินเข้าส้วมก็มีสติ เข้าส้วม ดูที่เนี่ยดูดูรูปเนี่ยก้อนทุกข์เนี่ย ดูดีๆ เป็นแค่ก้อนทุกข์ก้อนหนึ่ง เป็นธรรมชาติหนึ่งเป็นปรากฏการณ์หนึ่ง ตัวรู้ก็เป็นปรากฏการณ์หนึ่ง ไม่มีเราในตัวรู้ไม่มีเราที่รูปนั่งนอนยืนเดินกินถ่าย กินข้าวมีแรงแล้วก็มาเจริญสติ กรรมฐานภาวนา เน้นปัจจุบันอย่างเดียวใครที่ทำตามที่หลวงพ่อพูดได้นะ เออจิตมันก็จะ อิ่ม จิตจะมีความอิ่มในธรรม นะปีติในธรรม มีความสงบเย็น เข้าถึงความวางเฉย ธรรมชาติของความวางเฉยจะเรียกว่าอุเบกขาธรรม มันก็จะมากขึ้นมากขึ้น ทุกขณะขณะไป จิตจะเย็นเป็นนิพพาน จะไม่เดือดร้อนวุ่นวายเหมือนกับคนที่ เอ่อไม่ไม่ได้ปฏิบัติ ชีวิตของเราเกิดมาโยมรู้ไหมมัน วุ่นวายมาตลอดนะ ทุรนทุรายมาตลอด บางครั้งมากด้วยมากจน เนี่ยหลายคนก็เคยคิดจะฆ่าตัวตายมาแล้ว มันเป็นอาการที่บีบคั้น กดดันทุรนทุรายในขณะขณะนี้เนี่ย มีข่าวคนฆ่าตัวตายอยู่ทุกวัน มันทนไม่ไหว นะทนไม่ไหวที่ขณะเนี่ยเรามันทนไม่ไหวเนี่ยมันมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้น จริงๆแล้วเกิดขึ้นบ่อยๆถี่มาก เออแล้วแล้วก็มีเรื่องจริงว่ามีคนมีคนเป็นบ้าเนี่ยอันนี้ก็มี มีให้เห็น มีคนเป็นบ้าแล้วก็ทำทีว่าจะเป็นบ้าก็ก็มีเยอะ เออมันรู้สึกมันสับสนวุ่นวายอยู่ในใจเนี่ยมันก็แค่ขณะขณะนี่แหละแต่ แต่มันมีเราเพราะมันไม่รู้ธรรมะมันโง่หลงเหมือนเรา จะเอาอย่างนั้นเราจะเอาอย่างนี้มันคิดปรุงแต่งใหญ่เลยนะ มันไม่หยุดนะอย่างบางคนคิดถึงลูกจนกระทั่งมันจะเป็นบ้า คิดถึงผัวจนจะเป็นบ้า คิดถึงเงินคิดถึง อะไรต่ออะไรต่างๆนี่แหละเรื่องนั้นเรื่องนี้คนนั้นคนนี้แล้วมันจะเป็นบ้า เหมือนจะควบคุมตัวเองไม่ได้เป็นกันไหม บางทีคิดปรุงแต่งไปแต่ละขณะขณะแล้วนั่งร้องไห้อยู่คนเดียว เครียด เรื่องคนนั้นบางที ตั้งคำถามอยู่เรื่อยๆทำไม ต้องเป็นเราทำไมเขาต้องทำกับเรา เราเกลียดเขาเราเหม็นขี้หน้าเขา นะคนนี้เราไม่อยากเจอเราไม่อยากให้เขาอยู่ กับเรามาบวชเป็นแม่ชีแล้วก็ยังคิดว่า อยากให้คนนั้นนะออกไปอยากให้คนนั้นไปไกลๆอยากมาอยู่ไม่อยากเห็นเหม็นขี้หน้า มีแรงกดดันเกิดขึ้นในใจเครียด เป็นทุกข์ อยู่ที่ขณะขณะนี่แหละเรื่องจริงหลวงพ่อพูดเนี่ยนะ เป็นพระก็ผูกคอตายได้พระก็เครียดได้พระก็ด่ากัน เทวทัต เครียดจัด เลยถูกแผ่นดินสูบเลยนั่น เยอะมากพระก็เครียดนะทุกวันนี้พระก็เครียด พระร้องไห้พระโวยวายออกสื่อออกอะไร พระหัวร้อน พระหัวร้อน หัวร้อนกับโยมเนี่ย ขับรถไป มีเรื่องกันตามท้องถนนก็มีพระก็จะลงมา ตบมาตีมาทำร้ายร่างกายโยมอ่ะ พระหัวร้อนน่ะขนาดเป็นพระแล้วเนี่ย มันก็คือขณะขณะที่มันทนไม่ไหวทนไม่ไหวทนแรงบีบคั้นกดดันจากกิเลสไม่ไหวเลย แต่ละขณะเนี่ยนะมันเรื่องจริงนะรู้ไหมคนเป็นบ้าเยอะ คนทะเลาะกันด่ากัน นะจะฆ่ากันตาย คนฆ่าตัวตายก็ฆ่าตัวตายโอ้ กิเลสทั้งนั้นแหละ อืม แม้แต่บวชเข้ามาในวัด ที่มันไม่สงบเนี่ย